สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูใหม่มีเมนูขนมไทยมาชวนเด็กๆทำนะคะ วันนี้มีเมนูสังขยาฟักทอง เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีไข่ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็กะทินะคะ กะทิอันนี้ใช้หัวกะทินะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือฟักทองนะคะ เป็นฟักทองลูกเล็กๆไซส์มินินะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ วิธีทำเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะคะ เราซื้อฟักทองมาแล้วก็เจาะรูนะคะ ให้เป็นรูสี่เหลี่ยม แล้วก็เอาช้อนคว้านเม็ดออกมานะคะ แล้วเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากไว้ให้แห้งก่อนนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนการทำสังขยานะคะ เริ่มจากนำไข่เทใส่ภาชนะที่เราจะผสมนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ที่เราเตรียมไว้ใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็เอาขยำนะคะ ขยำให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายนะคะ ค่ะ หลังจากที่น้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทิลงไปนะคะ เราก็ขยำต่ออีกนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองนะคะ จะนำมากรองออก ค่ะ หลังจากที่เรากรองสังขยาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มหยอดลงในฟักทองของเรากันเลยนะคะ นะคะ หลังจากที่เราหยอดฟักทองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมานึ่งบนเตา ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ตั้งน้ำเดือดแล้วก็เอาฟักทองวางได้เลยค่ะ แล้วก็จะนึ่งไปประมาณ สามสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็คอยมาเช็คดูว่าฟักทองสุกหรือยัง ค่ะวันนี้ครูใหม่ใช้วิธีการนึ่งแบบโบราณนะคะ คือการใช้เตาถ่านแต่เด็กๆสามารถใช้เตาแก๊สแทนได้นะคะ นี่นะคะ สังขยาที่นึ่งเสร็จของเราก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ ค่ะฟักทองที่เสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าฟักทองกันนะคะ โดยการโรยฝอยทองเพื่อความสวยงามค่ะ นะคะ เด็กๆก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้ ค่ะนี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูด้านในกันนะคะ ว่าสังขยาด้านในจะเป็นยังไง เรามาดูข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสังขยาฟักทองที่เสร็จแล้วด้านในก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ฟักทองนะคะ มีคุณค่าทางอาหาร ส่วนสังขยาด้านในทำจากไข่มีโปรตีน เด็กๆสามารถทานเป็นอาหารว่างได้นะคะ นี่ค่ะ เมนูสังขยาฟักทอง เด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่ทำได้นะคะ ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ